โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมภูเก็ตทีวี สัตว์ยาวอ่ะ มาผมสอนเทคนิคการดันแรงเนี่ยคนดูมาดิ มาไอ้เฮีย นี่คนหนึ่งต้องเอาแผนที่ทะเบียนมานะผมเอาแผนที่ทะเบียนกับชุดตัวเองมาคอยดูดูดูนี่ดูเซ็ตผมคือผมบอกเลยไอ้ฝั่งตรงข้ามมันมีเอ๋ออะ
เหี้ยเราเล่นอีกสองนะชนะสิบตาเลยนะเว้ย
เออ แม่คือคิดเอาแบบนี้แผนคือแบบโอ้โห
แต่เราก็งงๆมาเปิดมาดูไอ้ที่นี่มันชนะแปดตาหมดทั้งทีมไปนี่หว่า
เออเหี้ยมันคงแบบงงอะแต่พอไม่เห็นตัวมันก็งงอีกดีเฮ้ยมันแต่งตัวเหมือนกัน
เออเหี้ย
อ้าวไม่มีตัวเหี้ยมันใบทำเหี้ยแหละ ล่าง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  โดนเลย go โอ้โหพ่อมึงไอ้พ่อมึงจะดาวดาวกูดาว ช่วยกู ช่วยกูกูตายเอาดิเอาดิเดิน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 เอ้ยไปดิไอ้ใบไอ้ใบมาดิ มาดิ ไอ้ใบ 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 มึงจะยิงตัวทำน้ำเหี้ยอะไร ยิงไอ้ใบ ไอ้ใบ ไอ้ เหี้ย กูรั่วเลย
เหี้ยบีมแล้วนะ
กูรั่วเลยเหี้ย
ไปยิงตัวน็อกเฉยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าจะตายไอ้เหี้ย วิ่งตรงเว้ยวิ่งตรงเว้ย
ไอ้เหี้ยบีม ไอ้เหี้ยแก่บีมโทรมา
ตรงตรงตรงวิ่งตรง
เดี๋ยวเล่นด้วย
ประกบกันประกบคู่ประกบคู่ประกบตรงประกบตรง go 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 เฮ้ยเอ้ยเซแลนเทิร์นนะมึงมีแลนเทิร์น
ไปไหนไปไหนหลังกล้อง
แล้วกล้องจะดาวกูตาย กูตาย ไอ้กูดึงตัวเองอยู่ไปกูมาแล้วกูมาแล้วจะดาว เฮ้ยไอ้คารอสคารอสจะดาวดาวตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยจะดาวกูตาย เฮียโดน ยู เอฟ พี ยิงตายโง่จัด
ลองเลยไอ้เหี้ยกูลอง
เจ็บคอ
พี่ขอที่วิ่งเร็วมาดิอ่ะมีพันสี่
เมีย กูซื้อที่ก่อไม่ได้ เอ้ยขอขอแล้วขอแล้วขอแล้ว ขอขอไอ้นี่ยายายาทั้งทีมด้วยนี่นี่โอ้โหแปลง พี เอส พี พี เป็นรวดเร็วรวดเร็วก็ไม่ได้นะ
ติดอ่างด้วยนะเลย
ซื้อมาสามอันแล้วมันซื้อมาสามอันแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เจ็บคออ่ะ เอ้ยดัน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 นี่คุณผู้ชมมันต้องแหกป่าเว้ย
ดาวยัง
อย่างอย่างเอ้ยหน้ากูหน้ากูตรงตรงยิงตาย ไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลยไอ้สัตว์เอ้ย เอามันเอามาด้วยสวยสวยสวยไปไอ้เหี้ยราชาสเปซนี่จังหวะนี้ไปราชาสเปซโอ้ตีปาดมา เย้งตาย เอาเอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยบอสไม่แหกปากหรอวะ ไม่ไม่มันเลย
ดูแหกปากแหกปากกูคิวดินั่นน่ะได้เขาเลย
กูแหกปาก แหกแหกพี่บอสกูแหกปากไม่ได้พี่บอสกูไม่ได้คิว
คิวไม่แหกปากเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยบอสไม่ได้คิวไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
ไอ้สัตว์พอคนวิ่งมาถึงไม่ก็ตายหาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตามกูมาตามแม่ทัพมาตามมาตามมาดันสี่ ตามมาตามมาโหลตามมาโหล โอ้ย นากู โอ้ยตีตามตัวตามตัวนั่งเลยแลนเทิร์น แลนเทิร์น สวยแลนเทิร์น เปิดโดเปิดจุบแล้วจะดาวดาวหนึ่ง ตัวกูตายกูตาย โอ้ยเล่นเลยเล่นเลยกูดึงตัวเองก่อนกูดึงตัวเองก่อนดึงตัวเองกูดึงตัวเองเล่นเลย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  สวย ไอ้เหี้ยสี่ศูนย์มาดิ
แผนแผนแผนโคตรเหี้ย แผนโคตรตีจัดอะฝั่งตรงข้ามถึงกับหัวเราะ
เก็บคอนี่มาต่อต่อต่อจบเกมสองคุณผู้ชมนี่แผนผมนะทุกคนต้องเอา skill ตามนี้มาเลยนี่ให้ตัดต่อขึ้น อืมตามนี้แหละ
ไอ้เหี้ย เราจะได้จะได้ กูรั่วเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยตามมาตามมาตามมา
ขวาสองขวาสอง
ตามมา
ไปไปไป
ตามไม่ตามมา
อ้าวชิโมชิโมชิ
ล้างหน้ากูจะดาวจะดาวยิงไม่โดนเลยโอ้ยดาวจะดาวจริงจะดาวจริง
ดาวดาวดาวชุบมาชุบมา
อ้า กูก็กลัว
ชุบคนนึงดาวแล้ว
อ้าวกูเปิดดึงเองเปิดดึงเล่นดึงเองดึงเองอ้ามดึงหลบ นากูเบอร์เบอร์โมโมโมหลบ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเอามันเอามันเอามัน
จะดาวจะดาว
เอามันเอามันกูยืนนิ่ง ถ้ากูดาวด่ากูโง่เลย เฮ้ยมาดิเฮียกูก็ตึงเกินบางทีอ่ะเฮีย
ดาว
กูก็เขาเฉย ใจเย็นๆวันหนึ่ง
มาคุณผู้ชมมาอยู่เกมสองนะคุณผู้ชมอันนี้คือผมจะพูดแบบเบาๆนะผมจะไม่ตะโกนนะคุณผู้ชม ก็ผมขอขออนุญาตไม่ตะโกนนะครับ
สลาม
คือ คือผมขออนุญาตไม่ตะโกนนะครับเพราะผมแบบผมแบบผมแบบเออผมแบบมีมารยาทมากพอเออจริงผมไม่ตะโกนนะครับเกมนี้ เกมผมสัญญาผมจะไม่ตะโกนครับตามกูมาตามกูมานะทุกคนตามกูมาตามกูมาเกมนี้ไม่ตะโกนเกมนี้ไม่ตะโกน
มารยาทไม่ ครับโดนโดน
เออกูไม่ตะโกนเกมนี้กูสัญญากูไม่ตะโกนมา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 
อิสลามรามกูล
อืม เฮ้ยกูไม่ได้ตามกูมาตามไม่ทันมาตามไม่ทันมากูกูไม่ตะโกนกูไม่ตะโกนสัญญาสัญญากูไม่ตะโกนขวานะขวามีขวามีขวามีป่ะขวามีป่ะดูดิดูดิดูดิเจ๊ถ้าตีขึ้นบอกกูด้วยคือเขาบอกกูด้วยมีป่ะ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 หน้ากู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 หน้าซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมามันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่หน้าประตูหน้าประตูจะดาวจะดาวดาวหนึ่ง
ไม่โดนไม่โดนไม่มีไม่มีไม่มีไม่เหลือ
มาดิ มาก่อน เฮ้ยกูชนดิเซอร์กูชนดิเซอร์ไม่เดียวอ้าวชีก็ต่อว้าวมาดิกูได้กูให้ไม่เดียวกูให้ไม่เดียวเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนบ้าเว้ยกู เก็บเว้ยเก็บทอมสันมาให้กูสวยสวยสวย อ้าม อ้าม
เดี๋ยวมึงเจออิสลามรามกูลกูไอ้เหี้ยมึงพูดไม่ออก
อ้าม อิสลามมากุลฮีเอ้ยอย่าพูดเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็โดนตบหรอก
อ่ะ
เอาเรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวก็โดนตบหรอกจริงๆ
หลานละหมาดอยู่อะแล้วขอเขาถ่ายรูป
เออโดนตบจริงนะเว้ย ยากู ยิงดาวฟันฟันมันตายว้าว เสียงหายเลยเฮียกินจะเสียงหายอ่ะ
ดาวสอง
ล้างตายโอ้ยตึงเกินโดดแม่งเลย
เฮ้ยดูกู ยังติดถืออยู่เลยไอ้เหี้ย ยังติดถืออยู่เลย
เฮ้ยกูเยอะเอ้ยกูคิวเยอะสุดเกมนี้หนึ่งคิว
ยังอยู่
ใช่เหรอ
กูตึงไงคุยอะไรอะ ตามกูมา
เออลูก
ตามกูมาอุ้ยถ้าเอาหลอกสี่คนวิ่งมาแล้วมีวิ่งนะโหชิบหายเลยอะ วิ่งกันปวดป้าหมดเลยอะ
โลปา
หน้ากูหน้ากูขวามือ รถปาดปึ๊บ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 จะดาดาหนึ่งจะดาวหัวจะดาวจะดาว
เออ
จะดาวดาวกูตายลากหัวกูตาย ไม่อย่าดึงลากกูดิอีแก่เอ้ย เอาดิเบอร์เบอร์เบอร์โว้ นี่
เอาลงปะล่ะเอาลงปะล่ะ
อิสลามมารามคืน
เอาเอาลงปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเซตนี้แหละ
ดาวเธอ
นี่ครับเซตนี้ทุกคนเซตนี้ผมบอกเลยโคตรดีเฮียมาดิเฮ้ยมีอะไรมั่งวะที่แบบ ที่แบบมันๆเลยอะ
เฮ้ยทำไมใครใครแรงแตกสุดเลยเนี่ย
เออใครแรงแปดสุดวะ
น่า น่าจะมีกูแหละไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลยสัส
อืม เออเนี่ยใครมันแรงแปดสุดวะเขาแกนหกสิบกว่าดาวกันบวกนี่สิบสามดาวโคตรกา
กูกูก็สามสิบเอ็ดดาวแล้วไอ้สัส
โอ้ยเฮ้ยกูเอ้ยอะล็อกมาคนปะล่ะอะล็อกปะล่ะ
ไอ้ที่เอาล็อกมาไปทำเหี้ยอะไรสัส
เฮ้ยโดนโดนโดนทุกคนดีกว่าเฮ้ยโดนโดนทุกคนดีกว่าเอาโดนมาทุกคนเอาโดนมาทุกคนเอาโดนมาทุกคนเอาโดนมาเอาโดนมาโดนมา
เอาไปทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยหาเรื่องแรงตกอีกแล้ว
โดนมาเออเอาก้ามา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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนี่โดนกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วไปเลยไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปต่อเลยไปต่อเลยจะดาวหน้ากูมา ไอ้ใบไอ้ใบมึงดาวไหมไอ้ใบมันเอามาต่อยยิง
ตรงกูหลัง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 
ตาย จะตายหลังจะตายแล้วเจ็บมากปานตายเจ็บปานตายโอ้โหไอ้โง่กูม้วนกูตึงกูตึงกูตึงม้วนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหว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 
เฮ้ยบ้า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 ไอ้ไอ้จ้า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 บ้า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 เฮ้ยโอ้ยกูอะไรเล่น
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
รอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
ได้ไงวะ
เวลาไอ้กูพลทหารเก่าไอ้เหี้ยปุ๊บบักนี่วาร์ปกลับโถตึง
ไอ้สัส
สิบตาเหรอ
เฮ้ยวาร์ปกลับตึงสิบเต็มกูอย่าแพ้นะพี่อย่าโดนนะไอ้เย้ยแผนเก่าไม่ชนะมาสิบตาอย่าแผนใหม่มาอย่าอย่าอย่าเสียนะสิบตากูอะใจเย็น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 เกมนี้เราไม่ดันแล้ว <laughs> รอก่อนรอรับรอรับ
ว่าแล้วเอาโดนเอาโดนมาสิก็แพ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยยังทำยังทำด้วย
<laughs> กูยังตันนี่กูรั่วเลยเอาดิปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลย
เอาไอ้เหี้ย
จะดาวโอ้ยกูบักโอ้ยโอ้ยไม่ด้วยโอ้ยอย่าสี่หนึ่งสองสี่ไม่ได้ดาวหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่เอ้ยหนึ่งสองสิบเกมกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสิบเกมกู
ไอ้เหี้ยเล่นกันจริงจังจริงจังนี่แหละไอ้สัสรอบเนี้ย
โอ้เสียแต้มร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต้มเหรอ
กูเอาเซต ผมเอากราฟฟิตี้มาแล้วไม่เอาโดนมาแล้วเหี้ย
ก็โอเคผมก็
กูเล่นโซโล่เหมือนเดิมดีกว่าไอ้สัส
ก็สำหรับคลิปนี้เพียงนี้กันนะครับก็เดี๋ยวผมขอไปเดี๋ยวผมขอไปดันต่อแล้วกันผมมาอัดเล่นๆเฉยแม่งสิบเกมกูหายไปเลยเหี้ยเฮ้ยคุณผู้ชมครับเซตแรกเซตเซตแรกเซตได้เซตแรกเล่นได้นะครับคุณผู้ชมชนะสิบเกมเลยผมเล่นกันอ่ะก็
เซตสองอย่าไปหาเล่นเลยครับ
เซต เซตต่อไปมาเล่นเลยนะก็เซตแรกมาเล่นกันดีจริงๆเซตแรกเซตแรกต้องให้เพื่อนต้องเล่นอยู่กับเพื่อนนะต้องตามเพื่อนต้องให้เพื่อนมันซ้อนทันนะคุณผู้ชมก็โอเค
เอ้ยเซตแรกก็เล่นแรงใหญ่ด้วยมัน
เซตนี้เซต มึงใหญ่ใหญ่เหี้ยก็เซตเซตแรกเซตแรกเซตแรกก็ต้องมีคนเอานี่ไปนะนี่แผนที่เสบียงเนี่ยผมมีถาวรแผนที่เสบียงผมอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเซตแรกเดี๋ยวเซตแรกเดี๋ยวผมให้ตัดต่อขึ้นนะผมให้ตัดต่อขึ้นให้นี่เซตแรกเซตแรกเป็นนี้เซตสองคืออย่าไปหาเล่นเลยเซตสองคืออันนี้แต่อย่าไปหาเล่นเลยก็โอเคก็เดี๋ยวเล่นเซตแรกตามผมได้ขึ้นแกนชัวร์แล้วผมก็รับดันแกนนะ
ต้องเล่นต้องเล่นแรงใหญ่
Facebook Shadow Moon Shop แค่นั้นแหละเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ